อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความเมตตากรุณาปราณีจากเอกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจงประสบกับพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่า ในการทำการแสดงในค่ำคืนนี้นั้นคือ ทำการบันทึกเทป สดนะฮะ ในส่วนของการบันทึกเทปนั้นจะเน้นไปในเรื่องของนาเสบ แต่เราจะมีเพลงอาหรับมาเลผสมผสานกันไป ก็หวังเป็นแรงใจเป็นอย่างยิ่งว่าก็คงจะได้รับการสนับสนุนนะฮะเพราะว่าสีนั้นเปรียบเสมือนเป็นม้าชรา วิ่งบนถนนสายนี้มาก็นานโข นะฮะไม่ใช่ม้าหนุ่มแล้วก็ไม่ใช่ม้าสาว ดังนั้นเรี่ยวแรงก็อาจจะอ่อนแรงหรือเรี่ยวแรงก็อาจจะไม่ค่อยจะมี แต่เขาพยายามที่จะเดินและวิ่ง อย่าง เหยาะๆหรือว่าอย่างช้าๆเพื่อความมั่นคงของการนำเสนอ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต้องการอนุรักษ์ไว้ซึ่งเป็นนาเสบ ผมไม่ใช่นาเสบ ขนานแท้ แล้วก็ ไม่เทียม แต่ผมขอบอกตรงนี้ว่านาเสบแสงมณีเป็นนาเสบเดิมๆเราได้รับการบอกเล่ามาจากปากของผู้ที่ให้ และผมขออนุญาตบอกตรงนี้ว่าผมไม่อายถ้าจะกล่าวถึงบุคคลที่ให้เกียรติกับผม นาเสบของแสงมณีทุกเพลงได้รับเกียรติจากพี่น้องจากจังหวัดฉะเชิงเทรา คือ พี่น้องเปรงนั่นเองตำบลเปรงนะฮะแล้วก็ในการบันทึกเทปในครั้งนี้ จะพยายาม อนุรักษ์เพลงพื้นบ้านของมุสลิมเราเอาไว้ เพราะว่าเพลงพื้นบ้านแต่ละจังหวัดหรือว่าแต่ละภาคนั้นมันมีมากมายภาคเหนือเขาก็มีฟ้อนรำภาคใต้เขาก็มีรองเงงหรือลิเกฮูลูภาคอีสานก็จะมีเซิงหรือว่า หมอลำนะภาคกลางก็จะมีลำตัดเพลงฉ่อยเพลงอีแซว นั้นเพลงพื้นบ้านของกรุงเทพมหานครนั้นเท่าที่ สดับรับฟังมาไม่มีก็ผมขออนุญาตตรงนี้ว่า นาเสบ ของพวกเรานั้นอยากจะให้เป็นการอนุรักษ์เป็นเพลงพื้นบ้านของมุสลิมในกทมนะฮะนั้นผมไปเล่นที่ไหนผมก็จะบอกตรงนี้ว่า จะขอพยายามอนุรักษ์ไว้เพื่อเป็น สิ่งที่ ให้อนุชนรุ่นหลังหรือพี่น้องหลายท่านอาจจะไม่เคยได้ยินหรืออาจจะไม่เคยได้เห็นนะฮะดังนั้นในส่วนนี้ก็ฝาก ผลงานการแสดงไว้ตรงนี้